สวัสดีครับคุณฮั่นแล้วก็ชาวทันเทรนลงทุนทองทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับคืน Nonfarm ประจำเดือนธันวาคมครับผม
ครับผมต้องบอกว่าเดือนนี้เราก็มาช้ากันหน่อยนะครับเป็นเพราะว่า Nonfarm มันช้านะครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ อาใช่
ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับในทุกในทุกช่องทางนะครับที่นะครับไปซอโซ่ซะแล้วนะครับโอเค
ครับ ครับผมนะ
เอ่อก็ฝากกันด้วยนะครับทุกท่านจะได้มาหลายๆท่านนะครับที่ไม่เห็นเราจะได้ลุ้นกันพร้อมกันเนาะว่าวันนี้นะครับชะตาของ
ใช่ครับ
Non-Farm จะชี้ชะตาเราอย่างไรนะครับแล้วการชี้ชะตาอันเนี้ยนะครับก็จะส่งผลนะครับต่อการลงทุนอย่างไรนะครับโอ้ห้องในห้องน่ารักเลยบอกเขาบอกว่าฝาก
ครับ ครับ
สับตะไคร้ด้วยนะครับผม โอเค
<chuckles>
น่ารักกันจริง
ครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
ๆครับผม
ครับผม
เอ่อมานะครับวันนี้เรามาดูตัวเลขกันก่อนไหมพี่ตัวเลขของของช่วงที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับต้องบอกกันเลยครับว่านะครับวันนี้นะครับก็มีตัวเลขหลายตัวเลขเลยที่จะมีการประกอบอ่าประกาศออกมาเนาะนะครับในช่วงเวลาใกล้เคียงกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับที่เราตั้งตารออยู่แล้วก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรครับแล้วก็ตัว
อืม อืม
Core Retail Sales อานะครับก็มีอัตราการว่างงานด้วยนะครับแล้วก็ท้ายช่วงประมาณสามทุ่มสี่สิบห้าก็จะมี Flash Manufacturing พี เอ็ม ไอ นะครับก็ถือว่าวันนี้เองตัวเลขสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งนะครับผมหลายๆตัวเลขก็แน่นอนนะครับผมก็มีตัวเลข forecast ออกมาแล้วนะครับผมนะฮะตอนนี้ล่าสุดนะครับตัวเลข forecast เนี่ยนะครับ non farm นะครับคุณท่านตอนนี้นะครับเอ่อตลาด forecast อย่างไรบ้างครับในส่วนของตัว non farm นะครับ
ต้องบอกว่าอย่างที่คุณพีบอกเลยครับว่าการ forecast ในช่วงนี้นะครับตัวเลขเนี่ยออกมาในเชิงที่ว่าขยายตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่ติดลบนะ
อืม ครับ
เพราะประกาศออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่น ตำแหน่งของเก่าอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะครับในฝั่งของ non farm ส่วนอัตราการว่างงานนะครับพุ่งขึ้นนะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ใช่ครับ
อ่าจากเดิมสี่สี่จุดสี่
โอ้สูงกว่ารอบก่อน
นะอันนี้บวกแล้วนะแล้วดูเรื่องของเมื่อเมื่อเช้าเราคุยให้ครบแต่ปรากฏว่า
ใช่ครับ ครับ
เงินเงินเฟ้อขึ้นนะ
อืม
เงินเฟ้อตัวเลขไม่ดีเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้การจ้างงานลดลงแต่เงินเฟ้อสวนทางนะ
อืม
เงินเฟ้อกำลังสวนทางนะครับโอ้โหอันเนี้ยไม่ดูไม่ดีเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำได้พอสมควรครับ
ใช่ครับ
ในสิ่งที่เราต้องคุยกันต่อก็คือราคาทองคำเนี่ยมันจะขึ้นจริงไหมดูท่าและราคาทองคำนะครับก็มีการปรับตัวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับกลับขึ้นมาที่
อืม
สี่พันสามร้อย เนาะ เมื่อเช้าเราอยู่ในฝั่ง short กันมานิดนึงนะครับตอนนี้ใครอยู่ฝั่ง
ใช่ครับ
short อาจจะต้องปิดสถานะนะ เพราะว่ามันกลับขึ้นมาเนาะ
อืมใช่
แล้วที่เราดูกันนะครับถามว่ามัน มันน่าซื้อหรือเปล่าผมอ่ะผมบอกว่าถ้าคุณซื้อ stop หนึ่งร้อยเก้าสิบนะ ถ้าคุณซื้อนะ เพราะเราใช้ stop เดิมนะครับความเสี่ยงอยู่ที่สิบเหรียญไหวไหม นะครับถ้าไหวจัดไปเลยครับ
ครับ
คือถามว่าทำไมถึงให้จัดก่อนเป็นเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนี่ย
ครับ
มัน
ใช่
ถ้ามันออกตามนั้นน่ะ
ออกมาแย่
ทองมัน เออ
ครับ
ถ้าออกตามนั้นนะต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าออกตามนั้นเราจะเห็นราคาทองคำปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห ไอ เทรดวิวผมโหลดแบบหมุนกระจุยกระจายนะครับสงสัย น่าจะแปลกๆก็ล่ะมีกลิ่นมีกลิ่น นะครับอ่ะดูนี่
อาเรายังพอมีเวลาครับ อา ยังมีประมาณ
ยังมีเวลานะครับ
หกนาที ครับ
เอ่อสิ่งที่เราสนใจก็คือว่า คำถามคือน้องเตรียมพุ่งไหมผมอ่ะมีความมั่นใจว่าน้องเตรียม พุ่ง
ครับ
มั่นใจ มั่นใจเพราะอะไร ตัวเลข ว่างงานน่าจะเห็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยนะ
ใช่ครับเยอะมาก
คือถามว่าทำไมบอกว่าไม่น้อย
ๆ เลย
เพราะมันเป็นการสูงที่สุดเลยนะในช่วงตั้งแต่เกิดโควิด
ใช่ครับ อื้อฮือ
เออ สี่จุดห้า จะสิบเลยนะครับถามว่าพี่ดูยังไง อ่ะ ปีนี้แปลกๆแล้วนะ
ครับ
อ๋อ พอ refresh ปุ๊บมาเลยนะครับบอกพูดแปลกๆเนาะ
อา ท่านนี้นะครับแชร์สาธารณะให้แล้ว
แล้วมาเลย
อา ขอบคุณนะครับ
ชั่วโมง เน็ตผมละพี่ดูทรงแล้ว น่าจะได้เน็ตผม แน่ๆแล้ว อืมนี่ไงนี่ไงเริ่มเริ่มกลับขึ้นมา คือ ในโซนของสามเหลี่ยมอ่ะมันหลุดไปแล้วนะครับณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นภาพแบบนี้ นะครับที่ทะลุขึ้นมา เห็นไหม stop อยู่ที่แปดสิบแปดนะ เหยียบมาหน่อยนะครับแปดสิบแปด นะครับขออภัยที่เสียงกระตุกนะครับ
ครับ
ถ้าซื้อก็จัดครับ ประหยัด ใช่ไหมครับถ้าเป็นผมผมซื้อเลย stop สิบจุด หลุดก็ คือแต่ว่าจริงๆผมว่าอยากให้ stop ขยับไปประมาณสักแปดสิบนะ คือผมแค่กลัวว่ามาเสร็จปั๊บอ่ะมันจะย่อลงมาแบบลึกๆสักแปดสิบก่อนแล้วกลับขึ้นไป
อืม ครับ
ทำถ้าอย่างนั้นอ่ะผมให้สองจุดนะคือ จุดแรกคือซื้อราคานี้ใช่ไหมครับจุดสองคือประมาณเก้าสิบอ่ะซื้อได้แล้วแปดสิบอ่ะเป็น stop สุดท้าย จริงๆผมว่า เฮ้ยผมมากลัวมันมันลากลงแล้วมันเด้งขึ้นพี่ ที่ผมกลัวที่สุดนะ
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเนาะนะครับผม
อืม
นะ
อืม
ก็คือตลาด panic ไปก่อนแหละนะครับ
ก็เผื่อไว้
อาเผื่อไว้เผื่อได้ของถูก
ใช่เผื่อไว้แปดสิบ คำถามคือแล้วทองไทยล่ะซื้อไหม นะครับทองไทย
ครับ
ก็แนะนำว่า ถ้าพี่ซื้อ คือทองไทยกังวลอย่างเดียวว่ามันมันจะไม่ไปไหนครับ เหตุผลเพราะว่า
ใช่
ถ้า บาทขึ้นเฮ้ยดอลลาร์ขึ้นดอลเฮ้ยดอลลาร์ดอลลาร์อ่อนนะครับทองขึ้นแต่บาทจะแข็ง
อืม ใช่ครับ
<laughs> นึกออกไหมพอบาทแข็ง
ล่าสุดนี่แข็งโป๊กเลย
ใช่ก็ก็ไม่ต้องไปไหนกันแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวดูตัวของบาทกันนิดนึงใน
ครับผม อืม
ในฝั่งของบาทกลับมาสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบหกตังค์
โอ้โฮ
นะครับ ก็แข็งไม่มากไม่มากเท่าไหร่
แข็งค่าสุด อืม
อืม
ใช่ครับ
ครับแข็งก็อย่างที่พี่บอกอะแข็งค่าก็แข็งอยู่แหละเพราะว่าวันซืนน่ะมันลงไปสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์อันนี้แข็งที่สุดในรอบสี่ปีตอนนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุ้นกับกนง.ด้วยกนง.ลดดอกเบี้ย
ครับ
คือถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอยากซื้อนะครับถ้าอยากซื้อจริงๆ แนะนำว่าถ้าพี่เข้าสต็อปพี่ก็ต้องอยู่แถวโซนของ หกหมื่นสองพันห้าร้อย อ่ะแต่มันไกลประมาณพันพันพันห้าเลยนะพี่
ใช่ครับ
ดีมากเลยนะ แล้วเราจะซื้อตรงนี้หรอมันก็คงไม่ใช่ป่ะ คือถ้าถ้าย่อลงมาแถว ที่เราพูดเมื่อเช้าเนาะก็คือแถวโซนของ หกหมื่นสามพันสองร้อย ไอ้อันนั้นน่ะน่าสน แต่ถ้า ถ้าแถวเนี้ยมันแพงไปพี่ รอย่อซื้อดีกว่า อ่ะแล้วก็บอกกันก่อนนะครับถ้าตัวเลขมาตามคาดการณ์ เศรษฐกิจสหรัฐจะดู ชะลอตัว
อืม
และเฟดมีโอกาสส่งสัญญาณในการลดดอกเบี้ยในรอบหน้าๆ
ครับ อืม ใช่ครับ
อืม
ได้
เป็นอย่างนั้นนะ
ก็เหลือ เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ
อ่ะ
ตัวเลขใกล้จะออกแล้ว
เหลืออีกนิดนึงนะครับ
นะครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้าเหลืออีกนิดนึงอ่ะเรามีคอมเมนต์เนาะ โอ้เข้ามานะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ
อาครับผม ครับสวัสดีครับ
เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าคอมเมนต์จะเป็นยังไงนะครับนี่คุณฟ้าใสนะเล่าเรื่องค่ะ
ครับ
นะครับนี่มารอเลยนอนฟาร์มกลัวนอนยาวอะสิเนาะเพราะว่าอาจจะ
<chuckles>
ตาค้าง นะครับ
<chuckles>
ต้านเท่าไหร่ดีคุณให้คุณดีตอนนี้ผมว่าต้านเนี่ยถ้าเป็นทองทองโลกอะ
ครับ
ยังไงก็น่าจะเห็นต้านแบบ
อืม
แถวโซนเดิมก็คือ
สักสองศูนย์ เนาะ สองศูนย์ห้าศูนย์อา
ผมว่าสองศูนย์ผมให้สี่
อืม
สี่พันสามร้อยยี่สิบ เออสี่พันสามร้อยยี่สิบ
ครับ
ของผมนะ
อืม
โอเค เสียงน้องทองเตรียมพุ่งไหมครับนะครับสาธารณะขอบคุณมากๆนะครับผม
อา
โอเคพี่เขาถามว่าทองจะขึ้นถึง
ครับขอบคุณครับ
สี่พันสามร้อยยี่สิบ ไหม
โอ้ ถ้าเป็นไปตามคาดผมก็มองว่าไม่ยากเลยนะครับผม ก็ให้สัก
อืม
สอง แนวต้านนะ สัก ยี่สิบ ไม้หนึ่ง สี่พันสามร้อยห้าสิบ ไม้หนึ่งนะครับผม ก็มีโอกาสนะครับผม
อืม
นะครับ
นะครับโอ้โหเสียงคุณให้กระตุกอ่ะมาเริ่มน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้ว
อามาแล้ว
นะครับ
นี่ชัดแล้วนะครับ
ทองไทยเข้าได้ไหม ย่อเนาะ ย่อเนาะ ท่านที่บอกว่าเอฟซี
ครับ
ครับนะครับ
ขอบคุณ ยินดีครับ
ดีครับนะครับผมสู้ๆนอนฟาร์มหรือจะนอนวัด อืม ถ้านอนวัดคุณต้องมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแล้วล่ะนะครับซึ่งอย่าทำอย่างนั้นนะครับ
<chuckles> ครับ
โอเค เริ่มมาแล้ว อีก ยี่สิบ วิสุดท้ายพี่
ครับผมนะครับ
ยี่สิบ สิบสี่ วิสุดท้ายนะครับ
เปิดหน้าจอเคานต์ดาวน์กัน
ไม่รู้ เว็บไหนจะมาก่อนนะครับผม
<chuckles>
ป้อมเปิดไปหลายเว็บเหลือเกิน
ครับ
อ่ะ
เอาแล้วล่ะครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง ทองไม่ ทองขึ้น
โอ้
ขึ้นไปนิดนึงนะครับขึ้นไปนิดนึง
ครับ
แต่ตัวเลขยังไม่มาเลยนะ โอ้โห
ทองไปก่อนแล้ว
อัตราการว่างงานขึ้นเป็น สี่จุดหก
โอ้โฮ
ซื้อ ซื้อพี่ซื้อ
โอ้โฮ บินแน่นอนครับผมแรงมากนะครับ
ซื้อเถอะ คือถามว่าไอ้ตัว non farm ที่มันมากขึ้นเป็น หกหมื่นสี่พัน มันจะเป็นบวกไหมไม่บวกนะครับ
ครับ
ไอ้ตัวใหญ่กว่าคือ non farm rate employment rate เนี่ยนะครับ
อืม
มันขึ้นเยอะมาก คนตกงานเยอะนะครับ ทองจะบวกนะใครถือฝั่งรองก็ถือนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเข้าซื้อเนาะนะครับ
อืม
ก็น่าจะเห็นกำไรมาสัก
ครับ
สี่ห้า เหรียญแหละนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราก็บอกว่า ถือซื้อเถอะพี่ สต็อปก็
อา
สี่พันสองร้อยยี่สิบ เอ้ย สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด นะครับ ไม่หลุดโซนนี้เราจะอยู่ในฝั่งขาซื้อต่อนะครับ
อาครับผม
ทองมีโอกาสพุ่งขึ้นนะครับ แต่ให้ระวังแนวต้าน
อืม
สอง แนว หนึ่ง คือแถวโซนของ สี่พันสามร้อยสิบแปด นะครับ กับโซนที่สอง สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ให้ระวัง สองโซนนะ
ครับ
นะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่อยากที่จะพะวงหน้าพะวงหลังนะครับ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะ เพราะคืนนี้นะครับ
อืม
จะมีตัวเลขอีกหลายตัวนะพี่เนาะ ยังมีเหลือ
ใช่เลยครับ
อีกเป็นตัวของ เอส แอนด์ พี Global Manufacturing พี
อา
เอ็ม ไอ นะครับ คาดการณ์ว่าน่าจะลดลง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นบวกต่อทองนะ แล้วก็ Service ครับ
ครับ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นบวกต่อทองทั้งคู่ แต่เราไม่รู้ไงครับว่าตัวเลขนี้มันจะบวกจริงหรือเปล่า
อืม
มัน มัน มันจะออกมาตามคาดจริงหรือเปล่า ถ้าออกไปเป็นตามคาด
ครับ
ก็จะเป็นบอกบอกว่า
ก็จะเห็นกัน
ทองจะไปต่อเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ เชิญพี่ต่อครับ เชิญครับ
ก็แน่นอนนะครับ ก็เป็นไปตามคาดเนาะนะครับผม ทั้งในส่วนของตัวอัตราการว่างงานนะครับที่ออกมาเยอะพอสมควรและเหนือคาดการณ์ด้วยนะครับ ตัวเลขเก่า สี่จุดห้า สี่จุดหก นะครับ ตัวเลขใหม่ สี่จุดหก แล้วเราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ Gold Spot ไปแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้นะครับ สี่พันสามร้อยแปด นะครับผมนะ ใครได้ซื้อเมื่อช่วงเช้าเนี่ยที่เราแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนแนวรับประมาณ สี่พันสามร้อย สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า นะครับผมนะ ความจริงเมื่อเช้าเนี่ยหวังลึกว่าน่าจะถึง สี่สองหกศูนย์ แต่ว่าน่าจะมาเต็มที่แถวๆมาประมาณสักนะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบ นะครับผมนะ ฉะนั้นใครซื้อมาช่วงเช้าน่าจะได้ของแล้ว และตอนนี้นะครับก็น่าจะได้กำไรนะครับผมในบางส่วนแล้วแน่นอนนะครับ ตอนนี้ Gold Spot ไหลไป สี่พัน สามร้อยสิบเอ็ด นะครับ แน่นอนแนวต้านนะครับ ก็น่าจะเป็นไปตามที่เราคาดไว้นะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ตรงนั้น ราคาทองไทยน่าจะเห็นราวๆประมาณ หกหมื่นสี่พันสองร้อย สี่พันสามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ น่าจะเห็นประมาณ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ต้องบอกกันว่าขึ้นมารอบนี้ราคาก็เหมือนจะไม่ไปไหนเนาะ เพราะว่านะครับในส่วนของค่าเงินบาทนะครับ อย่างที่คุณท่านบอกนะครับ ก็แข็งโป๊กแบบนี้เลยนะครับ ล่าสุด สามสิบเอ็ดจุดสี่สี่หก นะครับ แล้วก็ยังแข็งค่าต่อนะครับ ตอบรับกับในส่วนของตัว Dollar Index นะครับ ที่วันนี้เองนะครับผมก็เปิดมาอ่อนค่าและพอตัวเลขนะครับ อัตราการว่างงานมันสูงนะครับ ดอลลาร์ก็ยังอ่อนค่าต่อแบบนี้นะครับ น่าจะทำให้เงินบาทเนี่ยมากดดันราคาทองคำในประเทศ แต่ว่านะครับทองโลกเนี่ยนะครับก็สามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับผมนะ ก็น่าจะเป็นไปตามเป้าเนาะนะครับว่านะครับกลยุทธ์การย่อซื้อเมื่อเช้าเนี่ยนะครับค่อนข้างได้เปรียบตลาด แล้วก็น่าจะทำให้หลายๆคนเนี่ยได้ของไปแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยละกันที่ใครซื้อเมื่อสักครู่ที่คุณท่านได้นำในช่วงต้นรายการเนาะ สี่พันสามร้อย นะครับ ก็มีจุด stop ไว้ที่ประมาณสักนะฮะ สี่พันสองร้อยแปดสิบ นะครับผม ถ้าไม่หลุดก็ยังมองว่าไปต่อได้นะครับสำหรับตัวทองไทยและทองโลกเลยนะครับผมนะ
ครับ
โอเคเนาะนะครับ
อ่ะ งั้นเพิ่มอีกนิดพี่ ก็คือใครที่ซื้อตั้งแต่
ครับ
สี่พันสามร้อย เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะ
อืม ครับ
stop พี่เลื่อนเลย สี่พันสามร้อยห้า
อา
เหรียญ อย่างน้อยอ่ะ
อืม
ถ้ามันย่อลงมา
ครับ
มันโดนกำไร ท่านก็จะเหลือแค่ ห้า เหรียญ แต่ไม่ขาดทุนแน่แน่นอนนะครับ
ครับ
วิธีนี้จะทำให้การป้องกันความเสี่ยงของลูกค้าเนี่ยดีที่สุดนะครับ แล้วก็ถามว่าลูกค้าหลายคนบอกว่าเฮ้ยทองมันลังเลหรือเปล่า มันไม่ลังเลครับ มันขึ้นไปแล้ว ไอ้ถ้ามันลังเลอ่ะ
ใช่ครับ
แสดงว่ามันจะต้อง sideway ในกรอบแบบแคบๆ แต่ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ต้องระวังคือตอนนี้มันติดต้าน คือถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วอยากขายทำกำไรเก้าเหรียญทำกำไรพี่
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอะไร เวลาพี่นอนเนี่ย พี่จะได้ไม่พะวง
อา ครับ ปิดความเสี่ยงไว้ก่อน แล้วก็นอนหลับอย่างมีความสุขนะครับ
ใช่ เพราะว่าเวลาแบบเปิด
<chuckles>
เปิดสถานะทิ้งไว้เนาะ แล้วก็นอนเนี่ยบางทีมันไม่เป็นสุขหรอก
ครับ
ผม ผมเคยเป็นนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าลุ้นครับ ถ้าน้องไม่บิน พี่ก็จะสวดอภิธรรมเลยนะครับ อ๋อ
เออ ๆ ใช่
โอเค โอ้ คุณป้าแต่ออกมาแล้วนะครับฟังทุกวันเลย
น้องบินอยู่นะ น้องบินอยู่
น้องบินอยู่แต่น้องเริ่มจะหมด
นะครับ
หมดแรงแล้วนะครับ ถ้าน้อง
<chuckles>
ทรงเนี้ยน้องอ่ะบอกเลยว่าพี่ขายก่อนก็ได้นะครับ เพราะดูจากสภาพแล้ว อาร์ เอส ไอ น่าจะไม่รอดนะครับ นะ เห็นป่ะ โดน stop แล้วพี่
อืม
อืม โอเค เรียบร้อยแล้ว โดน stop ไปแล้วนะครับ ก็พอก่อนนะ ถ้าโดน stop ก็ไม่หยุดเล่นนะครับ นะครับ ขึ้นก็ขายได้ค่ะ นะครับ ลงยิ่งดีจะซื้อ อ๋อ โอเค ขึ้นไปเลยนะครับ เมื่อกี้พูดไม่ทันขาดคำเนาะว่ามันจะหมดแรง พูดจบปุ๊บลงไปถึง
อืม
stop เราเลยนะครับ ก็ใครที่อยากปิดก็ปิดนะครับกำไรห้าเหรียญหกเหรียญนั่นคือกำไรครับนะครับ แล้วก็ช่างเขาราคาไปไหนก็ช่างเขาพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับ
อืม
วันนี้ใครที่ตามกันมา ก็อย่างน้อยห้าเหรียญแหละที่ได้เห็นนะครับผู้ค้าบอกว่าโหรอตั้งครึ่งชั่วโมงได้ห้าเหรียญ
ครับ อืม <chuckles>
แม่เออก็ต้องบอกเลยครับว่าการป้องกันความเสี่ยงสิ่งที่ดีครับ แล้วก็รอบนี้ถ้าย่อไม่หลุดนะครับ สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด คืนนี้เข้าอีกไม้ได้นะครับ อืม ถ้าไม่หลุด สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด นะ ของผมนะในมุมผม
ครับ
อ่ะ ของพี่สรุปอีกทีนึงครับ แล้วก็เดี๋ยว
ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับก็
ไปกัน อืม
Stop แถว ๆ ประมาณสัก สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า ถ้าไม่หลุดนะครับ ก็ฝั่ง Buy ค่อนข้างได้เปรียบตลาดเลยนะครับผม ในส่วนของตัวใครที่ลงทุนระยะสั้นก็แนะนำเนาะ มีจุด เอส แอล ด้วย แล้วก็ใครอยากจะปิดทำกำไรก่อนก็สามารถทำได้ เพราะว่านะครับพอกลางคืนไปแล้วนะครับ เราไม่ได้เฝ้าแล้ว ไม่รู้ว่าตลาดจะพาเหวี่ยงไปทางไหน เพราะว่าเราอยู่ในโลกของการลงทุนเนาะนะครับ แม้ว่าจะเป็นไปตามคาดการณ์นะครับ แต่ว่าก็มีนักลงทุนรายใหญ่โผล่เข้ามานะครับ ที่มา เพลย์ อยู่กับเรานะครับผมนะฮะ ก็นะฮะ โอ้โฮ ท่านนี้นะครับ ทองไทยนิ่งมาก ใช่ครับผมนะ เงินบาทแข็งค่าสวนเนาะ สรุปสุดท้าย Non-Farm ขึ้นไหม ขึ้น แต่ว่านะครับในส่วนของเงินบาทก็กดยับเช่นกันใช่ครับ
ขึ้นไม่เยอะ อืม ใช่
นะครับ
ครับ
โอเค
อ่ะ ในมุมของผมก็อย่างที่บอกบอกกันว่าเงินบาทอ่ะ มันจะไม่ค่อยไอ้ทองไทยอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยไปไหนหรอกวันนี้ เพราะทองขึ้นแต่บาทแข็ง
ครับ
<laughs> เรา เราเมื่อกี้เราเห็นภาพไปนะ แล้วก็ความจริงก็ปรากฏเนาะ อย่างที่เราคุยกันไว้นะครับ โอเค ข้อมูลครบถ้วนใน
ครับ
ในเรื่องของการลงทุน อ่า ส่วนทองคำที่เป็น G จี โอ นะครับ ณ ตอนนี้ของ จี โอ นะครับ ก็ขึ้นมาแล้ว สามพัน อ่า สี่พันสามร้อยสิบสี่ นะครับ ขึ้นมาค่อนข้างสูงเนาะ ก็เรียกได้ว่า อ่ะ ใครอยากทำกำไรทำได้เลยครับ ไม่ติด แล้วก็เพิ่มเติมพี่
ครับผม
ซื้อ silver ยังไงได้บ้างนะครับ
โอ้โฮนะครับต้องบอกเลยว่า
วันนี้เราจะขาย silver ให้กันกระจายเลยนะ
อ่าใช่
เออ
ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าสิ่งที่นะครับปรับตัวขึ้นนะครับ มันไม่ได้มีแค่ทองคำอย่างเดียวนะครับ Silver เนี่ยนะครับก็ปรับตัวขึ้นนะครับไม่แพ้ทองคำเลย ล่าสุดนะครับ Silver ยังอยู่ที่ระดับประมาณ หกสิบสาม ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับจุด All Time High เมื่อ อ่า ประมาณวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ไปทำสถิติใหม่นะครับ ถ้าดูจากตัว Mega Trend เนาะนะครับ ก็กราฟแท่งเทียนทั้งหมดยังอยู่บน cloud ขาขึ้นหมดเลยนะนะครับ ก็ยังคงว่าสะท้อนฝั่ง Buy ยังค่อนข้างที่เปรียบตลาด แล้วก็น่าจะเป็นขาขึ้นด้วย และเราจะเห็นว่า Silver ปีนี้นะครับ Year to date up ทะลุมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับ Silver ที่โตมานะครับ หากใครนะครับผมอยากจะมีตัวเลือกนะครับในการ ลงทุนนะครับผมนอกจากทองคำแล้ว Silver แนะนำเลยเพราะว่า Silver หนึ่งนะครับผมนะท่านจะใช้เงินลงทุนเนี่ยนะครับน้อยกว่าทองคำอีกนะครับผมนะหนึ่งบาทของ Silver ตอนนี้เนี่ยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเพียงเท่านั้นนะนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะซื้อน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยนะครับไซส์กิโลไซส์หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยทางออสซิริสก็มีไซส์นะครับรองรับนะครับตามความต้องการของลูกค้าหมดทุกไซส์เลยนะครับ Silver ของ Ausiris แน่นอนเราจะอยู่ในแพ็กเกจ seal อย่างดีนะครับแล้วก็มีมาตรฐานการผลิตจาก จี ไอ ที นะครับผมก็ มั่นใจได้เลยว่านะครับ Silver ที่ท่านได้เนี่ยนะครับก็จะมีน้ำหนักเต็มจำนวนอย่างแน่นอนนะครับหากใครสนใจ Silver นะครับผมที่เป็น Physical แท่งเนี่ยนะครับท่านสามารถสั่งซื้อได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์นะครับ express dot ausiris dot co dot th นะครับเข้าไปแล้วก็คลิกคำว่า Silver เลยท่านจะเจอนะครับในนะฮะรายละเอียดของ Silver ที่มีราคา Real Time นะครับของราคา Silver ต่อกิโลให้มีประวัติวิเคราะห์ให้นะครับแล้วก็มี Product ให้สั่งซื้อด้วยสนใจไหนคลิกเข้าไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่เพื่อตัดราคาได้เลยนะครับแต่ใครอยากจะสะดวกในช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับผมนะจากร้าน partner ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นร้าน MyGo ก็ดีนะครับผมหรือร้านของตัว Ausiris โดยตรงที่เป็น TikTok เนี่ยนะครับท่านก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผมนะพิมพ์ง่ายๆคำว่า Ausiris Silver สังเกตโลโก้ตัว A แบบนี้ตรงมุมบนขวานะครับสังเกตร้านนะครับจะเป็นตัว M นะครับผม MyGo สีม่วงๆแบบนี้ก็มี Silver จัดจำหน่ายนะครับในช่องทางออนไลน์เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมเนาะก็ครบถ้วนเลยนะครับสำหรับ Silver นะครับมาดูทองคำอีกนิดนึงแวบมานะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ระดับ
ครับ อืม
สี่พันสามร้อยเก้า นะครับตัวราคา Real Time อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ก็ปรับตัวยืนเหนือ หกหมื่นสี่พัน ได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับสำหรับตัวทองคำแท่งบ้านเราโอเคครับคุณฮัน
ครับ
นะ
เออ อย่างงี้
นะครับ
พอดีผมอะเพิ่งเข้าไปดูพี่
อ่าครับผมอันนี้ TikTok อ่า
ปรากฏว่า เออ ใน TikTok TikTok ที่ท่านเข้านะครับ
ใช่ครับ
TikTok ที่หน้าตรงนี้แหละ เพิ่งเห็น
อืม
ว่ามีลด สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใน
อ๋อครับ
โลหะเงินของทาง เอ่อ
มีทุกไซส์นะ
ออสซิริสนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบ กรัมเนี่ย ลด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเดิมเนี่ยประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท นะครับ
อืมครับ
ก็คือลงมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ใครอยากได้ของ อ่า ราคาดีๆนะครับผมก็เข้ามาดูนะครับในกระเป๋าของ
อืม
อ่าใน ในช็อปของทาง TikTok เนาะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ครับ
หรือใครอยากซื้อเนี่ยเรา โอ้โห เราเห็นแล้ว มันก็ลดเยอะดีนะ นะครับอันเนี้ยนะครับ
ครับ
ฟรีค่าส่งด้วยนะครับผม
อาใช่
พอดู อ้าว เข้าไปกดไม่มีซะงั้นนะครับ แสดงว่าผมยังไม่ล็อกอินดี
<chuckles>
เดี๋ยวผมต้องไปล็อกอินเสียก่อน
นะครับต้องไป login ก่อนนะ เอาง่ายๆลูกค้ากดลิงก์ที่ปรากฏอยู่ในคอมเมนต์นี้แล้วกันเนาะนะครับมันก็จะพาไปที่หน้าสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับตัว
อืม อืม อืม
Silver ของบริษัท Ausiris ครับ
อ่ะนี่หน้านี้นะ นะครับ อันนี้เป็นทอง ต้องบอกเป็นทอง อ่า เป็น silver ตัวใหม่นะ
ถ้าเป็นเงินอา ครับ
นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นตัวที่เป็นปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็น
ครับ
สองพันยี่สิบหก พร้อมกับพลุนะครับ ดอกไม้ไฟเนาะ ตามชื่อเขาคือ เขาชื่อชื่ออะไรนะ
อา
ผมไม่แน่ใจ เขาเรียก
Firework นะครับผม
เออ firework นะครับอืม
Firework อาอา ครับ
ก็คือดอกไม้ไฟนะครับผมก็เป็น
ครับ
silver นะครับ แท่งละ หนึ่ง บาทนะครับผม เอ่อ เป็นลายพลุนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหน้าเป็นออสซิลิสสวยๆเลยนะครับ หนึ่ง บาท
อืม
เอ่อ แล้วก็บอกเป็นตัวของ silver เนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของด้านหลังจะเป็น สองพันยี่สิบหก นะครับ ให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับ โอเค เอ่อ วันนี้ โอ้มีหลากหลายเลยนะคอมเมนต์เข้ามานะครับ
ใช่ครับ
เอ่อนี่พี่
ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่มาคอมเมนต์ร่วมกัน
ถ้าถามว่านี่ลูกถามพีว่า
ครับ
ตัวเลขแย่แบบนี้คุณพีคิดว่าจะบินไปถึงเท่าไหร่คะราคาทองอ่ะมาดูกันหน่อย
ก็ยังมองเป้าเดิมเนาะนะครับ ก็ สี่พันสามร้อยยี่สิบ สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ใครอยากจะใจร้อนเอาเขาออกก่อนก็ได้นะครับ ที่ สี่พันสามร้อยสิบ ดอลนะครับ ก็ได้ไม่ติดเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคายังคงเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็รอนะครับในการชูตขึ้นไป จะเห็นว่าชั่วโมงล่าสุดเนี่ยนะครับ อ่า ชูตไปที่ประมาณ สี่พันสามร้อยสิบสอง เนาะนะครับ ใครที่ซื้อตอน
ครับ
Non-Farm สัก สี่พันสามร้อย เนี่ย ได้ ได้น่าจะได้กำไรแล้วล่ะนะครับ ใครใครปิดนะครับ ก็ปิดได้นะครับ ใครใครรอซื้อเนี่ย รอหลุดต่ำกว่า สี่พันสามร้อย ก็ยังน่าสนใจในการเก็บของเลยครับผม เนาะ
ครับ โอเคนะครับ
ครับผม
แล้วก็ท่านนี้บอกว่ายังไม่มีสักไม้เลยค่ะ
อา
อ้าวแย่แล้ว
ครับ
นะครับ มันแสดงว่ามาช้าเนาะ
ใจเย็น ๆนะ
เพราะเรามาก่อนนะถ้ามาก่อนเราแนะนำเข้าตั้งแต่ประมาณสัก
ครับ ใช่
สี่พันสามร้อย แล้ว นะครับ
ครับ
โอเค สวัสดีค่ะนะครับ คุณฟ้าใสบอกว่าวันนี้คุณท่านหน้าตาสดใสนะครับ โอ้โห แสดงว่ากล้องนี้ดีดีนะ เพราะว่า
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> อาจจะกรอกตานิดนึงขออภัยนะครับ อ่ะ ก็วันนี้นะครับ ลากันไปด้วย
ครับ
สัมมนาของทาง ซี เอ เอฟ
อ๋อใช่
นะครับ เดี๋ยวซี เอ เอฟ เนี่ยจะมีสัมมนานะครับ ในฝั่งของ Option คือทำถามว่าทำไมถึงไม่อยากฟัง
อืม
เป็นเพราะว่าสัมมนาตัวเนี้ยเราต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับพี่
ใช่
คือเราสามารถที่จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการหาเงินต่อเดือนได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน โดยการบริหารพอร์ต Short Option แบบมืออาชีพโดยคุณหมอเฉลิมชัย นะครับก็มากันได้นะครับหรือสมัครกันได้สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนี้ได้เลยนะครับหรือท่านไหนไม่สะดวกสแกน คิว อาร์ Code แนะนำนะครับลงทะเบียนเนาะเป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ด้านข้างนี้นะครับด้านข้างนี้นะ ก็เป็นลิงก์ในการบริ ลงทะเบียนนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงเที่ยงนะครับที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ชั้น หก ห้อง หกศูนย์สาม นะครับกับคุณหมอเฉลิมชัยนะครับแล้วก็มาเจอผมได้ที่งานด้วยนะนะครับมาเจอได้ท่านนี้บอกว่าโอ้โหขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยอธิบายเก่งจริงๆบอกอยากบอกขายเก่งนะเนาะพอดูทรงเราสองคนเดี๋ยวนี้เริ่มขายเก่ง
<chuckles>
นะครับอ่ะ
ขอบคุณครับ
งั้นเราสองคนก็ขออนุญาตลาไปด้วยสาระดีๆจากทาง
ครับ
ซี เอฟ นะครับ
ครับ
แล้วลาแล้วเราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
การบริหารพอร์ต ช็อตออปชั่นแบบมืออาชีพ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวา สองห้าหกแปด เวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยง ที่ตลาดหลักทรัพย์ชั้น หก ห้อง หกศูนย์สาม กับนายแพทย์เฉลิมชัย ศิรวัฒนากุล หรือหมอชัย ออปชั่นเทรดเดอร์ผู้มากประสบการณ์จากเพจ ดี จี เอส
คลาสสิก Osiris Derivative Broker ที่เข้าใจคุณ